สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้พาน้องสตังไปเที่ยวบ้านยูทูบเบอร์ดังครับพี่น้อง บ้านยูทูบเบอร์ดังสายปลา แห่งประเทศไทยครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าเขานี่ติดหนึ่งอันดับหนึ่งของยูทูบเบอร์ไทยในสายปลาสายแหสายปลาแน่ๆครับพี่น้องบุคคลคนนี้ อยากรู้รอติดตามกันว่าเป็นใครอันนี้ผมกำลังจะเดินทางนะครับ ก็นี่ครับไปกับน้องสตังก่อนนี้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมไปเยียน ช่อง YouTube บุคคลคนนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปเนาะว่าจะเป็นใคร ถ้าคนเคยดูในช่องเขา ถ้าเห็นแล้วต้องร้องอ๋อแน่นอนเลยพี่น้อง โอเค let's go พี่น้องครับตอนนี้ มา เข้าปากทางของ ช่อง YouTube ดังเลยครับพี่น้อง <laughs> ดู ทางลูกรังครับ <laughs> ตอนนี้ กำลังเลาะทางลูกรังมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เขตตัวนี้น่าจะเกือบถึงเขตบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำ เชื่อม ไปหาชี เรียกว่าน้ำสาขาของชีโอ้เนี่ยตรงนี้ที่ YouTube ดัง ถ่ายช็อตปลาใหญ่แล้วก็มีเด็กน้อยผู้หญิงสองคนไล่จับปลาเนี่ยจำได้อยู่พี่น้อง <laughs> ปลาคอใหญ่ พี่น้อง รู้ว่าผมมาถูกทางหรือเปล่าครับนี่ ว่าไม่ได้มาเป็นปีแล้วครับ <laughs> 2 ปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้ว มาดูพี่น้อง มาชมมาติดตามชมกันว่าเขาจะเป็นใคร บางคนเคยดูช่องเขาร้องอ๋อแน่ๆพี่น้องตรงนี้บอกไม่ใช่บอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้
อืมนี่ค่ะทางเข้าเป็นซุ้มเลยนะคะ
โอ้ โอ้ ต้นโมกต้นโมก ต้นโมกเต็มเลย
เป็นอะไร
เขาจะมีต้นโมก
ต้นโมกเต็มเลย
ซุ้มแต่งงาน
นี่เป็นซุ้มป่าโมกครับพี่น้องครับ ซุ้มป่าโมกดูครับโอ
เข้าไปในอุโมงค์สวยจังเลย้นะ
เป็นอุโมงค์ลอดถ้ำเลยพี่น้อง
ขับช้าๆ
หาชมได้ยากครับนี่ครับ ผมว่าไม่มีใครมีครับน่าจะมีที่นี่ที่เดียวครับนี่ครับอุโมงค์ป่าโมกนี่ เอ้ยถ่ายพีใครจะแต่งงานนี่ถ่ายพรีเวดดิ้งอย่างสวยเลยครับนี่ ก็เรียนเชิญครับมาเช่าสถานที่ถ่ายได้ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ถึงบ้านแล้ว โอ้ยโอ้ยล้างรถแล้วเว้ย <laughs> โอ้เดี๋ยวเราจะไปทางไหนดี
ไป ตรงเข้าไปเลย ตรงไปเลย
นี่เลยบ่
ครับ
นี่อยู่ข้างหลังนี่ ถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปดูเจ้าของบ้านครับพี่น้องไป
ใส่ไหม ใส่เมียนไหม
ก่อนอื่นก็ใส่แมสป้องกัน โควิดโคโรนาก่อน นี่มาถึงแล้วครับบ้านช่อง YouTube ดังเฮ้ย
โอ้กระผมครับ
อุ้ยมวยปีใบบุญปรำ
ตกใจครับมีกล้องมาด้วยเคยถ่ายแต่คนอื่นแต่คนอื่นถ่ายมีสะดุ้งขนลุกขนพอง
ดูพี่น้องนี่ครับ
เอ้
ใครเคยดูช่องเขานี่ต้องร้องอ๋อแน่ๆครับนี่ครับ
ย เฮ้ย
อุ้ย
เอา
อุ้ย
ลูกพ่อมาดิสิ
สวัสดีลุงยัดเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ครับก็ลุงยัดก็อยู่ช่อง อะไรก็ถ่ายbyสรยาทครับนี่ครับ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวฝากใจด้วยนะครับผม
นี่ ครับก็ FC ทางผมก็เข้าไปดูได้ครับช่องอะไรก็ถ่ายbyสรยาท
ครับ
มือหนึ่งสายปลากับแหครับ <laughs> มือหนึ่ง
มือเดียวครับ สายเดียว สายถือกล้องครับข้างถือกล้องหายมือเดียวอย่างนี้ครับ ปักบงปักเบ็ดมาเทมือเดียวทุกวันนี้
ก็ถ่ายโอ้ยถ่ายคลิปก็ไม่ใช่ว่ามันจะราบรื่นเสมอไปเนาะอย่างวันนี้ไปไหนได้ข่าวว่าไป
ใช่ วันนี้ผมก็ไป นู่นเมืองพลครับ
อู้
ไปก็ พอดี
เมืองพลมัมอ่ะมัมเมืองพลอ่ะมัมดังๆอ่ะ
ใช่ ดีไปก็มันไม่เป็นไปตามแผนก็ออกตีรถกลับ
โอ้ยสุรินทร์เมืองพล
หลายๆอย่างก็ผิดพลาดกันได้เนาะผิดพลาดแบบ หน้างานอ่ะโอเคหน้างานแล้วก็ไม่โอเค หลายๆอย่างก็เลยว่าก็คือ
อันนี้ไปคนเดียวเลยบินเดียวไปเดียว
ไม่ไปครับ
อ๋อ
รถนี้เพิ่งฟิตเครื่องมายังไม่กล้าขับไปไกลครับ
เอาวันนั้นอ๋อวันนั้นเห็นเปิดฝาสูบ
ครับ
ตกลงมันเป็นอะไร
โอ้หลายอาการครับผม
นี่ครับ
20,000ครับผม <laughs> ที่ไปก็20,000หายไปในพริบตาครับผมโอ้
โอ้ย
ยตอนรับปีใหม่แบบ อลังการมากครับ
เห็นโพสเฟซอีกทีโอ้โหเห็นถอดฝาสูบออกมาแสดงว่าอาการหนักพอควร
นะครับบุกไก่สู้กันมาทั้งปีครับผม
ไอ้หม้อน้ำแห้งไหม แห้งอ่ะ
ยัง
เอาไม่แห้ง
มันอู้หลายอย่างมาทั้งซีลปั๊มรั่วทั้ง แหวนหลวมอู้มันหลายอย่างมากครับมันรวน
อันนี้ครับก็เนาะ
กันไปเยอะเลย
นี่ครับคันนี้ก็นี่ครับพี่น้อง ก็อะไรก็ถ่ายbyสรยาทใช้ในการ ขับ ไปถ่ายทำคลิปถ่ายทำสารคดีลงทางช่อง YouTube
คันนี้นะครับคันนี้นะครับนี่
นี่ครับนี่ครับคันนี้ครับก็
ล้างแล้วครับ
ผมว่าน่าจะอายุรถนี่น่าจะ20 ปี
20ครับ
20 ขึ้นนะครับนี่ครับก็ใช้คุ้มครับก็
เกินคุ้มครับผม
เนาะ เกินคุ้มนี่ครับ
ไม่ใช่คุ้มเกินคุ้มครับผม
นี่ครับผม ตั้งแต่ หัดขับก็คันนี้ครับ
ทุกอย่าง
ขับทุกอย่างก็คันนี้อยู่กับคันนี้หมดเลย
เป็นทั้งครูอาจารย์เป็นทุกอย่างครับ
นี่ครับ นี่ครับเวลา
เรา รู้จักอะไรเสียอะไรพังก็เพราะคันนี้แหละครับ
ใหญ่เป็นทั้งครูเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งผู้ร่วมทางนี่ครับแล้วก็เป็นทั้งหน่วยพยาบาลเวลาพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็อาศัยนี่แหละครับพาไปส่งที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
นี่ครับโอเคครับผมนี่ครับก็พามา ชมบ้านอะไรก็ถ่ายbyสรยาทนี่ครับ
ได้ครับสวนอยู่นู่นครับผม
นี่จังหวัดสวนอยู่ด้านหลังโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพบปะสังสรรค์กับลุงยัดสัก ครู่หนึ่ง
ครับผม
ก็ฝากช่องอะไรก็ถ่ายbyสรยาทด้วยครับแล้วก็ช่องอุ๊ชิตับ Channel ครับก็เข้ามาดูได้ครับสองช่องนี้ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนครับตั้งแต่สมัยขี่รถไปโรงเรียนด้วยกัน
ครับผม
<laughs> โอเคครับผมนี่มีตั้งการ์ดด้วยครับ
การต้องสูงไว้ก่อนครับ
การ์ดอย่าตกครับโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
การอย่าตกครับผม ผมจะเดินคุยกันอย่างนี้แหละทุกวันเนี่ยเดินคุยกันกันอย่านะอย่า
โอ้เอา
อย่า
ตั้งสู้เลยสู้ฮึบสู้สู้ลุง
คุยกันนี้นะอย่า
โอเคครับสวัสดีครับ